ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้คุณเปลวสีเงินคนปลายซอยจากไทยโพสต์ได้เขียนบทความเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาในบทความที่มีชื่อว่าหมากตาจนฮุนเซนโดยบทความนี้กล่าวถึงสงครามระหว่างไทยและกัมพูชาโดยมีมุมมองที่แสดงความมั่นใจในศักยภาพของรัฐบาลไทยกองทัพและประชาชนที่ผนึกกำลังกันอย่างแข็งแกร่งซึ่งผู้เขียนเชื่อว่าฝ่ายกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซนไม่อาจยืนหยัดได้นาน และการที่ทหารไทยโกรธจะทำให้กัมพูชาต้องจ่ายในราคาสูงบทความเน้นย้ำว่าไทยจะไม่ยอมให้ประเทศที่3เข้ามายุ่งเกี่ยวโดยเฉพาะการปฏิเสธความช่วยเหลือในการเจรจาจากสหรัฐและระบุว่าจีนเข้าใจสถานการณ์ดีที่ให้สองประเทศแก้ไขปัญหาด้วยกลไกทวิภาคีเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงยุทธการที่ไทยประสบความสำเร็จในการยึดพื้นที่คืนและการทำลายฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชารวมถึงการเตือนถึงภัยคุกคามจากจรวดพิสัยไกล PHL-03 ของกัมพูชาซึ่งไทยก็พร้อมรับมืออย่างเต็มที่การต่อสู้ครั้งนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของการทำลายเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ที่เชื่อมโยงกับฮุนเซนและกลุ่มอื่นๆโดยนายกอนุทินและกองทัพได้ดำเนินการตามแผนยุทธการเพื่อเอาแผ่นดินไทยคืนมาให้หมดและใช้สิทธิในการป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติ